สวัสดีค่ะ วันนี้พี่แตนเปลี่ยนจากการแต่งลุคเจ้าสาวมาเป็นลุคที่แต่งได้ประจำวัน จะออกไปทำธุระนัดเดทหรือออกงานได้เลยค่ะ ที่สำคัญแต่งตามพี่แตนได้ง่ายๆเลย เริ่มกันเลยนะคะ ก่อนอื่นผิวต้องสวยก่อนเลยค่ะ พี่แตนลงตัวผิวนางแบบด้วยครีมแต่งผิวล่องหนของไอมิน ครีมที่ทั้งดาราและนางแบบพริตตี้ใช้กันเยอะมาก ใครๆก็รู้จักมีให้เลือกถึงหกสี ฉะนั้นใครที่มีปัญหาว่าตัวเองผิวเข้ม จะทาแล้ววอกหรือด่างไม่ต้องกลัวเลยนะคะ ที่สำคัญเนื้อครีมทาแล้วซึมทันทีไม่เหนียวเหนอะหนะกันน้ำติดทนด้วยค่ะ วันนี้นางแบบใช้เบอร์สองนะคะ ส่วนผิวหน้าการแต่งตาให้คมเข้มพี่แตนใช้ของไอมินเช่นเดียวกันค่ะ มาต่อกันด้วยแป้งนะคะ แป้งพับลูกครึ่งของไอมินที่บอกว่าเป็นลูกครึ่ง เพราะสามารถใช้เป็นแป้งผสมรองพื้น หรือแตะเบาๆ จะกลายเป็นแป้งฝุ่นที่สามารถปกปิดได้ แต่ไม่หนาจนเกินไป ไม่ตกล่องให้ความรู้สึกเบาสบายผิวแต่ปกปิด ใครที่ไม่ชอบแป้งหนาๆ แนะนำตัวนี้เลยค่ะ ที่สำคัญคุมมันกันน้ำติดทนทั้งวัน และมีให้เลือกถึงห้าเฉดสีเลยค่ะ ไอเทมต่อไปคือมาสคาร่าคิ้วค่ะ พี่แตนชอบมาก ทำให้คิ้วตั้งฟูอยู่ทรงดุยอุยเป็นธรรมชาติ ที่สำคัญคือสีไม่เข้มไม่ดำจนเกินไปเป็นชินจัง ถ้าเลอะก็สามารถเช็ดออกได้ทันที อันนี้น่าจะเป็นปัญหาที่หลายๆคนเคยเจอนะคะ มีให้เลือกถึงสามเฉดสีแล้วแต่ความชอบของเราค่ะ สังเกตที่หัวแปรงจะเล็กที่สุดกว่าแบรนด์อื่นที่มีในตลาด ทำให้ดึงเส้นขนคิ้วได้ทุกเส้น และเก็บรายละเอียดได้ดีทีเดียวค่ะ ต่อมาคือดินสอเขียนขอบตาค่ะ ดินสอตัวนี้สีดำสนิทมาก ดำเข้มกว่าทุกแบรนด์และนุ่ม สามารถเขียนขอบตาด้านในได้แบบสบายๆ ไม่เคืองตาเลย ใครที่เคยพยายามเขียนขอบตาด้านในแล้วเขียนไม่ได้ น้ำตาไหลพี่แตนแนะนำตัวนี้เลย ที่สำคัญเลยคือเขาไม่เยิ้มไม่แพนด้า แต่รอให้แห้งก่อนนะคะ จะติดทนทั้งวันเลยจ้า อายไลเนอร์บอกเลยว่าเส้นเล็กคมมากและดำสนิท ไฟพี่อาจจะจ้าไปนิดนึงนะคะ เลยมองไม่ดำเท่ากับของจริง เขียนง่ายกันน้ำไม่มาถึงมัสคาร่าปัดขนตา เป็นเทคโนโลยีไฟเบอร์เหมือนกัน ช่วยเพิ่มความหนาและความยาวได้ถึงสามเท่า กันน้ำล้างออกง่าย เป็นไฟเบอร์ไม่เคืองตา ตัวนี้ออกมาใหม่ล่าสุดเลยค่ะ ขายดีมาก ล็อตแรกออกมาขายหมดเกลี้ยง ขาดตลาดอยู่พักนึง ตอนนี้ล็อตสองออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ
So many hearts live in darkness, lost in real love they can't see. And many more
พี่ใช้ของไอมินนะคะ ปกติแบรนด์อื่นต้องทากาว แต่ของไอมินแค่จุ่มน้ำก็สามารถติดชั้นตาได้เลยจ้า แต่ต้องระวังนิดนึงนะคะ อย่าใช้น้ำมากจนเกินไป ใช้น้ำลูบตรงที่หลังฝ่ามือ แล้วเอาตะข่ายไปแปะพอหมาดๆนะคะ แล้วไปปิดที่ชั้นตาได้เลยจ้า